สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายครับ พี่ๆเพื่อนๆครีเอเตอร์ทุกท่านครับ ครับวันนี้มากิน นี่ครับแม่พึ่งนึ่งปลาครับนึ่งปลาปลานิลนะครับ ใส่ ผักนะครับ ก็มีนี่ครับ ผักก็จะมีนี่ครับกะหล่ำนะครับ ที่นึ่งไปด้วยครับ แล้วก็มีนี่ครับ น้ำเต้านะครับ ลูกน้ำเต้าเนี่ยหวานมากนะครับ ลูกนี้ครับ แล้วก็นี่ครับเป็นแจ่วครับ แจ่วนี้จะเป็นแจ่ว มะเขือเทศนะครับตำมะเขือเทศแล้วก็พริกครับ ใส่เป็นคล้ายๆซุปนะครับ นี่ครับนะครับ แล้วก็นี่ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆครับข้าวใหม่ครับจากนาของเราครับ ที่บ้านน้ำพุปลายนาครับแม่ยายส่งมาให้ครับนี่ครับผมมาครับมาครับมากินด้วยกันครับผมนี่ครับ คำแรกเลยครับ ดูครับ เดี๋ยวขอลองชิม นี่ครับ ซุป มะเขือเทศนะครับ ที่แม่พึ่งตำเขาเป็นแจ่วนะครับนี่ครับคำแรกครับนี่ครับจ้ำไปครับกับข้าวเหนียวก่อนครับอย่าเพิ่งกินปลาครับกินอันนี้ก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนี่ครับคำแรก แค่แจ่วนี่ก็ สุดยอดแล้วครับ ลองผักก่อนนะครับ signature เราเอาไว้ทีหลังครับปลาครับ นี่ครับผักกะหล่ำ นึ่งนะครับ จิ้มแจ่วหน่อยนะครับ นี่ครับซัดเข้าไปครับ ตามด้วยข้าวเหนียวครับ ทีเด็ดครับ อร่อยมาก นะครับ ทีนี้เรามาลองปลาทั้งนึงครับนะครับปลานึ่งครับ ปลาสดๆก็จะนี่ครับ เนื้อก็จะ นี่ครับจะเป็นเนื้อสดๆอย่างนี้ครับกินเข้าไปนี่หวานแน่นอนครับ หวานเจี๊ยบครับเนื้อปลา ตามด้วยนี่ครับ ขออนุญาตกัดคำใหญ่ๆนะครับ น้ำเต้า หวานมากครับ จัดไปครับกับแจ่ว ตามด้วยปลาครับสักนิดนึง เนื้อปลาหวานๆ สดๆเลย กินแบบนี้เจริญอาหารแน่นอนครับอร่อยมากครับ สุดๆครับผม จิ้มแจ่ว แจ่วก็แซ่บครับแซ่บมากนี่ครับ จัดไปหนึ่งครับ ทีเด็ดเลยครับหกแล้วครับ ขออภัยครับกินต่อเนื่อง อร่อยมากครับ สุดยอด นะครับ ปลา ครับแจ่วสักนิดนึง ครับเข้าปากครับ ทีเด็ดครับ ใส่เข้าไปครับ ครับ เดี๋ยวขออีกสักคำสุดท้ายครับผมนี่ครับคำใหญ่ๆนะครับเป็นคำปิดท้ายครับก่อนจบคลิปครับผม นี่ครับข้าวเหนียวอย่างนี้ครับ